สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดี สวัสดี ทักทายกันยามเช้า เดี๋ยว มันก็ลงมาไปหยัง ลงมากินอยู่ก็บ่ได้เนาะ โอ้ย จั่งสำบายเนาะ นำโชค วันนี้อยู่กับนำโชคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นำโชค เห็นไหม หิวน้ำใช่ไหม กินจนหมดเลย น้ำไม่มีแล้ว เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำให้หน่อย มาแล้ว อ่ะ หิวน้ำ น้ำอยู่ในกรงไม่ดี น้ำสกปรกมันไม่กินเลยนะเนี่ย ดูนี่หิวน้ำเลยเนี่ย แล้วก็กินหมูหยองเอา ชอบกินหมูหยอง นำโชคนี่ชอบกินหมูหยอง เฮ้ย ได้ดีแล้วโยกเลย โอ้โห ดีใจใช่ไหม นำโชค ดีใจเหรอ ดีใจนี่ชอบกินหมูหยอง ต้องซื้อหมูหยองมาให้เลยเนี่ย ชอบกินหมูหยอง ชอบกินหมูหยอง สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็นะครับ สัพเพเหระ หลายสิ่งหลายอย่างในโลกปัจจุบันที่เราจะต้องระมัดระวังในส่วนของความเป็นอยู่แต่ละคนแต่ละครอบครัว มาหาปู่นี่ โอ้ย ฮู้จักหมดว่าผู้ใดเป็นจั่งใด เอา กิน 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 ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องระมัดระวังเอาละ ปีต่อไปนะ ปี 2569 นี้ หลายท่านนะครับ อย่าไปชะล่าใจในปีที่ว่าเราจะดี ในปีที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะดีหรือไม่ดี ที่เราอาจจะต้องรับรู้ในหลายสิ่งหลายอย่าง ปีที่จะถึง 2569 ปี 2026 นั่นล่ะ เฮาก็ต้องเผื่อใจไว้ท่า คันแม่นภาษาเพลงเพิ่นก็ว่าเผื่อใจไว้เก็บ เพราะว่ามันเป็นปีที่เฮานี่ก็ต้องสู้กันอีกปีหนึ่ง สู้การสู้งานอีกปีหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เฮาจะต้องสู้กับธรรมชาติ สิ่งที่เฮาจะต้องสู้กับสภาวะของตัวเองแต่ละครอบครัว อาจารย์สนชัยได้ถามปู่แล้ว ปู่เพิ่นก็ว่า โอ้ย ฟื้นตัวยากให้ลูกหลานต้องระมัดระวัง ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยเงินทองอย่าฟุ่มเฟือย ยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียล ยุคนี้มันเป็นยุค AI IA หรือ AI หยังก็บ่จักล่ะ มันเฮ็ดนั่นได้ มันเป็นภาพที่ว่าหลอกลวง มันเป็นภาพที่ว่า เขาเอิ้นข่าวหยังคือกัน เขาเอิ้นนี่เฟกนิวส์ เฟกนิวส์ติ เฮาก็บ่รู้จักนำเขาดอก แต่ว่าเราต้องมีสติ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศ ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้า มันหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะต้องเปลี่ยน ถ้าเฮาอยู่รอดปลอดภัยก็ถือว่าดี <coughs> บ่จำเป็นนี่ บ่จำเป็นเฮาจะไปใส่สีดำ ใส่สีดำออกจากบ้าน เดินทางไกลจั่งซี้ เฮาก็บ่จำเป็น เฮาก็อย่าไปใส่ เฮาก็ต้องระมัดระวัง เฮาต้องดูนำ ใส่กับงานอิหยังแบบใดแบบใด ก็ฮู้จักกับกาลเทศะในการใส่นำ สำหรับชุดสีดำจั่งซี้ เฮาก็ดูตัวเองให้ดีๆ นะครับ พยายามเนี่ยฮักตัวเอง ดูตัวเอง แล้วก็ฮักตัว แล้วก็ครอบครัวตัวเองให้มากๆ เพราะอาจารย์สนชัยก็เป็นห่วง แต่ปู่เพิ่นได้เว้าว่าจั่งซี้ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นลูกกุมารคือกัน กุมารนี่เพิ่นก็บอกให้เฮาเตือนสติให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทำนั่นทำนี่ อันใดมันจะเกิด อันใดมันจะแบบใด เพิ่นก็จะเตือนให้เฮาได้รับรู้ล่วงหน้า นะ เตือนให้เฮาได้รับรู้ล่วงหน้า เพื่อเฮาสิได้ระมัดระวัง อันนี้ก็ฝากสำหรับเอฟซีทุกท่านทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ ปีพุทธศักราช 2569 เหลืออีกบ่จักกี่มื้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อย่าชะล่าใจ เพราะว่าหยัง ทางตะเข็บชายแดนก็ยังบ่ทันได้สงบนะครับ แล้วก็อยู่ต่างแดนจั่งซี้ ทางเขตกัมพูชาเขาก็บ่ได้มาเก็บศพคือจั่งไทยเฮาเด้ เขาก็บ่ได้มาเก็บศพคือจั่งไทยเฮา ฝูงนก ฝูงกา ฝูงแฮ้ง ฝูงหยัง อาจจะไปเอาเชื้อโรคจากตัวนั้นมาแปดตัวนั้น มาแปดตัวนี้ ที่ไปจิกกินศพจั่งซี้ เกิดโรคระบาด โอ้ บ่อยากพากย์ เกิดโรคระบาดแล้วก็ทำให้คนล้มป่วย คนล้มหายตายจากจั่งซี้ อันนี้ก็บอกกับเตือนทุกท่านทุกคนเอาไว้เพื่อที่จะให้มีความระมัดระวัง ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าต่อไป ปี 2569 นกตัวหนึ่งมันบินไปแล้วก็ไปจิกไปกิน แล้วก็เกิดเชื้อโรค แล้วไปต่อตัวหนึ่งอีก ตัวหนึ่งก็ไปต่อตัวหนึ่งอีก เพราะว่านกมันบินไปบินมา จักว่ามันบินไปไสแน่มาไสแน่ อันนี้ก็อยากฝากอยากบอกเอาไว้ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคน ให้ <coughs> มีความระมัดระวัง เขาเรียกว่า อย่าสุขจนลืมตัว สุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี นี่ล่ะ สิ่งที่อยากบอก อยากฝาก อยากเตือนลูกหลาน ผู้ที่เบิ่งคลิปนี้ก็ให้มีสติทุกเมื่อทุกยาม สติสตังค์ให้อยู่กับตัวเอง ฝากหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างสำหรับปีที่จะฮอดจะถึงนี่ล่ะ มันเป็นปีที่เฮาสิม่วนจนลืมตัว หลงระเริงจนลืมตัวลืมตน โลกเปลี่ยนไป สังคมก็สิเปลี่ยนไป ก็เป็นสิ่งที่เฮาจะต้องรับรู้รับทราบล่วงหน้าไว้ ปู่เพิ่นบอก ปู่เพิ่นทักไว้จั่งซี้ก็ให้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ ให้ไปไหว้พระ กราบพระยืน รู้จักบ่ล่ะพระยืน เฮาไปขอพรจากพระยืน เฮาไปขอพรจากพระยืนก็คือ จั่งร้อยเอ็ดนี่เนาะ จั่งจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็มีพระยืน พระเจ้าใหญ่เพิ่นยืนอยู่องค์ใหญ่ๆ นั่นจั่งซั้นล่ะ เขาเรียกว่าพระยืน เพื่อที่จะให้เฮาได้ยืนได้ ตั้งหลักได้ ยืนได้ ไปขอบุญขอบารมีเพิ่น สิ่งที่เฮาจะต้องเฮ็ดต้องทำ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ อันนี้อาจารย์สนชัยก็ขอฝาก ปู่เพิ่นก็มาบอก มาเล่า ก็ขอฝากไว้ ในปี 2569 นี่ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนพ้นจากวิบากกรรม ภัยภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก็ให้มีแต่ความสุข ถึงจะเป็นความทุกข์ก็ให้ทุกข์หน่อยนะครับ ถึงจะเป็นวิบากกรรมก็ให้วิบากกรรมหน่อย ถึงจะมีอันตรายผ่อนหนักเป็นเบา จั่งซี้ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้แชร์กันออกไปให้พี่ให้น้องเตือนใจ บ่แม่นให้นั่นเด้ ให้เตือนใจ เป็นคลิปที่เตือนใจ ให้ระวังเหตุเพศภัยที่จะเกิดเบื้องหน้า ถ้าผู้ใดคิดว่าตัวเองระวังไว้ได้แล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขตลอดไป ปู่สนชัยก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ